คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguards อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครนะครับผมจากการ Extreme Boost อีกแล้วนะครับผมเนาะก็จะเป็นตัวที่มาใหม่จากแผ่นนี้เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือซามัสนั่นเองนะครับนี่ซามัสเลยนะครับฟิวไข่เนี่ยครับผม full power นะครับระดับ ultimate เนาะนี่เลย stat ในการรีวิวเนี่ยเป็น S บวก SS แล้วก็ S บวกนะครับจะเป็นการตีไฮบริดเนาะธาตุพืชนะครับ Enchant Attack นะครับแล้วก็ในส่วนของ grid นั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูต้นไม้กันครับผม skill T นะครับ skill T เนี่ยจะออกสายคีแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนของ blessing นะครับ blessing ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ชิงจ้าซะเหลือเกินนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับลอยได้แล้วก็อย่างนี้ลอยได้แต่เวลาเดินก็ <laughs> นะครับนี่เลย ส่วนวิธีการหานะครับในส่วนของฟิวไข่นะครับฟิวไข่เนี่ยเหมือนไอตัวของซามัสเนี่ยซามัสมันต้องไปหา เหมือนมันต้องมาหาในส่วนของไอตัวนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นซามัสร่างเนี่ย ร่างนี้ครับ แล้วก็อีโวขึ้นครับอีโวขึ้นเป็นร่างนี้ครับเนี่ย พออีโวขึ้นเป็นร่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับเมนเนตไคเนี่ยครับก็ต้องแล้วก็อีโวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับก็เป็นในส่วนของขั้นนี้เลยเนี่ยครับเนาะส่วนวิธีของ EVO เนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันหาจากไหนแล้วฮะเพราะว่าในส่วนของตัวซามัสเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ มันหาจากไหนคืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะต้องไปหาในส่วนของ craft หรือเปล่า ก็อาจจะเปลี่ยนไปของ craft แล้วหรือเปล่านะครับ ฟิวไข่ไม่มีซามัสไม่มีนะครับโอ้อันนี้เป็นปริศนามากเลยว่ามัน EVO ยังไงนะครับ โอเค ก็ ID นี้นะครับผมเป็น ID ของมิซึยะนี่ครับผมขอบคุณมิซึยะมากเลยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวนะครับผมขอบคุณครับมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของซามัสกันนะครับว่าจะเก่งขนาดไหนหรือว่าเก่งขึ้นขนาดไหนนะครับผมป่ะสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละ10 บาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ MVIP นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่ 1 เท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว MVIP เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม มาครับผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วเนี่ยผมค่าวางของซามัสอยู่ที่ 3,000นะครับเอ้ยเดี๋ยววะค่าวางเดิมมันเท่าไหร่อันนี้ผมจำไม่ได้เนาะก็อันนี้ 3,000นะครับโอ้วงใหญ่เหมือนเดิมเลยฮะ อ่ะเนี่ยครับการโจมตีเป็น Circle AOE แบบนี้นะครับก็เป็นการเหมือนปล่อยพลังออกไปเนาะ นี่ประมาณนี้นะครับเรามาดูข้อมูลครับผมเข้าข้อมูลเนี่ยของซามัสนะครับก็จะตีไฮบริดเนาะ buff กิจEnchant Attack นะครับแล้วก็ธาตุพืชเนาะนี่แล้วก็จะมีในส่วนของ Effect Electric นะครับผมนี่เลยนะครับจะทำ damage dot 35%เป็นเวลา 5 วิเนาะแล้วก็จะเหมือนเป็นการ stun mini stun นะครับ 0.5นะครับประมาณนั้น อ่ะเรามาดูในส่วนของ Passive กันครับ Device Fusion นะครับทุกๆ wave นะครับที่ผ่านไปนะครับจะเพิ่ม damage 1.5% damage เพิ่มแบบไม่มี cap ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ อันนี้คือพัดเดี๋ยวนะ เหมือน passive เก่ามันเหมือน passive เก่ามันคล้ายๆกันแต่เหมือนมันโดน nerf ไปปะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนจะเพิ่ม 1.5 เหมือนกันนี่แหละ ผมจำผิดตัวละครปะวะ ตอนมันมาใหม่ๆอ่ะ แต่มันโดน nerf ให้แบบว่าตอนแรกแบบไม่จำกัดกลายเป็นว่ามันจำกัดนะครับ ยิ่ง wave ผ่านไปเรื่อยๆซามัสยิ่งเก่งนะครับ โอ้โห มาเรามาดู damage กันครับ damage เริ่มต้นนะครับ 4.9 ล้านนะครับ วงการโจมตี 40 cooldown 3.3 นะครับอัพค่าต่อไปใช้เงิน 4,500 ครับ damage 11 ล้านครับ วงการโจมตี 45 cooldown เท่าเดิมครับผม อัพค่าต่อไปใช้เงิน 6,500 ครับ damage 19 ล้านครับ วงการโจมตี 51.5 cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพค่าต่อไปใช้เงิน 9,000 ครับ damage เนี่ย 26 ล้านครับ วงการโจมตี 57 cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพค่าต่อไปใช้เงิน 17,000 ครับ แล้วก็เปลี่ยน skill เป็น God Lightning นะครับ ก็ยังเป็น Circle AOE เนาะมาดูเอฟเฟกกันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ damage นะครับ 40 ล้านนะครับ วงการโจมตี 58 cooldown เท่าเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 35,000 ครับ damage 65 ล้านครับ วงการโจมตี 60 cooldown เท่าเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน 55,000 ครับ damage 72 ล้านครับ วงการโจมตี 64 cooldown เท่าเดิมนะครับ เอาขั้นต่อไปใช้เงิน 80,000 ครับ แล้วก็เปลี่ยน skill เป็น Double Trouble นะครับผม Double Triple นะครับ damage เป็น 120 ล้านครับ วงการโจมตี 90 cooldown เพิ่มขึ้นเป็น 7.2 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีนอกจาก Circle AOE เป็น Full AOE ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้จากตอนแรกเป็น Electric นะครับ เปลี่ยนเป็น Bolt นะครับ เอ้ย เปลี่ยนเป็น Bolt เหรอ ถือว่าแรงกว่าเดิมอีกนะ เออ ตอนแรกมันเป็นแค่ Fear ปะถ้าจำไม่ผิดนะครับ passive มีเพิ่มอะไรไหมไม่มีนะครับ อัพค่าต่อไปผมใช้เงิน100,000นะครับ damage 127 ล้านครับอ่ะเพิ่มมา <laughs> ไม่กี่ล้านเองเหรอ วงการโจมตี 93.8 นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน 101,000ครับ damage 134 ล้านครับ วงการโจมตี 97 cooldown เท่าเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน120,000ครับ damage 139 ล้านครับ วงการโจมตี 101 cooldown เท่าเดิมนะครับอ่ะทีนี้มันก็จะมี skill กดมาเพิ่มมา 2 อย่างนะครับ เรามาดู skill กดแรกกันครับ Wall of Light นะครับเมื่อกด skill นะครับผมจะทำ damage 5 เท่าของ damage ตัวของซามัสเนาะแล้วก็จะโดนเหมือนจะเป็นการแปะ passive plasma นะครับผมใส่พวกตัวของมอนเนาะประมาณนั้นนะครับ เป็น multiply หมายถึงว่าเป็น damage ของพลาสมาเนาะเดี๋ยวนะ แบบ multiply หรอ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเอา 141 ล้านเนี่ย ไปคูณ 5 ใช่ไหมแล้วก็เอาพลาสมาเนี่ย ไปดูไปเขาเรียกว่าอะไรนะ บวก damage กับของคูณ 5 หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเนาะอันนี้เป็นการเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีก 30 วิใช่ไหมหลังจากนั้นอีก 30 วินะครับตัวละครนี้จะทำ damage 1.5 เท่านะครับผมของ bolt damage นะครับทำ damage bolt damage แล้วก็เพิ่มระยะ 20%เนาะ อ่ะเราลองกดกันก่อนนะครับปุ๊บนะครับ เรียบร้อยครับระเบิดไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรามาดูระยะนะครับเป็น 121 เนาะ โอ้เพิ่มระยะ 20%นะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะ เป็นเวลา 30 วินะครับ เนี่ย for next นะครับเออเป็นเวลา 30 วินะครับในการที่จะทำ damage bolt เนี่ยแรงขึ้นอีก 150%นะครับแล้วก็เพิ่มระยะ 20%เนาะเพราะตอนแรกเนี่ยโบมันทำ damage แค่ 120 เนาะนี่เลยนะครับ อ่ะอันต่อไปครับผม corruption ครับ corruption เนี่ยก็คือจะเพิ่ม cooldown อ๋อจะเพิ่ม cooldown ตัวละครของฝั่งเรานะครับ 25%แล้วก็ ลด damage 20%เป็นเวลา 80 วิสำหรับทุกตัวละครที่โดน ability นี้นะครับผมเนาะแต่ว่าตัวละครของซามัสเนี่ยจะเพิ่ม damage 10%แล้วก็ระยะ 5%เป็นเวลา 80 วินะครับ สูงสุด 50%แล้วก็ damage เนี่ยสูงสุด 50%เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยสูงสุด 25%นะครับเหมือนมันเป็นการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆปะเอออันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหมือนมันจะเป็นเหมือนจะเพิ่ม damage 10%อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เงื่อนไขในการเพิ่มเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับโอ้ ตัวนี้นี่มันเหมาะกับอินมากเลยนะ แล้ว skill นี่คือกดได้ทุกๆ 200 วิเนี่ยครับแล้วก็ 650 วิอุ้ย อินชัดๆเลยนะ โอ้แต่ว่ามันเหมือนเป็นการไปลดทอนตัวคนอื่นมากเกินไปครับ แต่ท่าเนี้ย200เนี่ยเอ้ยคุ้มนะ damage คูณ5ลองคิดดูนะครับ สัก 500ผมตีไปประมาณสัก 700 ล้าน 700 800 ล้านครับเนี่ยทำ damage 800 ล้าน นี่ยังไม่รวมกับโบนะครับโบเนี่ย ถ้าเราเอา 150% ไปบวกกับ 120 เป็น 270%นะครับ แล้วเราก็ไปหาในส่วนของอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองกดดู ยังไม่มาแฮะอ่ะเดี๋ยวผมลองกดดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่า damage โบเนี่ยแบบ ถ้าบวกเต็มเนาะจะได้เท่าไหร่นะครับอ่ะ damage นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันปุ๊บกดไปนะครับ นี่ระยะก็เพิ่มขึ้นนะครับ damage โบนะครับ อันตอนนี้186ล้านเนาะ เพิ่มไหมเพิ่มไหม เหมือนมันจะไม่โชว์แฮะ เหมือนมันจะไม่โชว์นะครับ เป็น damage แบบไม่โชว์เนาะก็คิดซะว่าเหมือนเป็นการเพิ่ม damage อีก 1.5 เท่าของโบะเข้าไปเนาะ ประมาณนั้นเนี่ยครับเป็นตัวนี้เนี่ยผมพูดถึงเนาะการอัพ skill T เนี่ยก็ต้องอัพเป็นสายคีอยู่แล้วนะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นสาย damage เนี่ย มันจะสูญเสียการเป็นตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะระยะไปนะครับ ส่วนตัวแล้วกัน อันนี้ผมให้ส่วนตัวเนาะแล้วแต่คนจะใช้แล้วกันการอัพ skill T ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของซามัส Extreme Boost นะครับผมที่อัพมาใหม่เนาะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม